มาเด้อพี่น้อง มากินนำ เครื่องในเพิ่มพลังหลายๆ แซ่บคัก มาเด้อ มาเด้อ
มาเด้อพี่น้องเครื่องในหัวใจตับและของแซบที่ฮาแลนด์มักฮาแลนด์ไม่ได้กล่าว แต่เรื่องจริงคือแกชอบเครื่องในมาก แกบอกนี่แหละของมักกินแล้วมีแฮงยิงระเบิดระเบ้อ
คนอื่นอาจจะไม่กินสิ่งนี้ แต่ผมเป็นคนที่จริงจังกับการดูแลสุขภาพร่างกายมาก ดังนั้นจึงต้องกินอาหารที่มีคุณภาพดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
ฮาแลนด์บอกว่าเนื้อดีๆมันก็มีไม่ใช่ว่าเนื้อมันจะไม่ดีทั้งหมด บางคนบอกว่าเนื้อวัวมันไม่ดีต่อสุขภาพ นั่นแสดงว่ายังไม่เคยลองเนื้อดีๆที่เลี้ยงกันแบบชาวบ้านกันระสิ ถ้าวัวที่เอามาทำซอยจุเอ้ย เอามาทำอาหารเป็นวัวที่เลี้ยงแบบชาวบ้านยุโรปจริงๆ ให้น้ำให้หญ้าแบบธรรมชาติ วัวพวกนี้จะมีคุณค่าทางอาหารสูงมาก เพราะไม่เจือปนหัวอาหารหรือสารเคมีใดๆ ฮาแลนด์บอกแกรมเลย เพราะเขาชอบกินตับและหัวใจของวัวแบบนี้ มันมีสารอาหารมากกว่าชิ้นส่วนอื่นของวัว มีไขมันน้อยด้วย การเลือกซื้อก็ต้องเลือกจากเขียงแบบเชือดมาสดๆ ไม่เอาแบบฟรีซมา เพราะของสดพอเอามาปรุงแล้วสารอาหารมันครบ มันช่วยในการรักษาสภาพร่างกาย มันอุดมไปด้วยวิตามินบีธาตุเหล็ก ฟอสฟอรัส ธาตุทองแดง และแมกนีเซียม นอกจากเครื่องในที่ฮาแลนด์ชอบแล้ว เคล็ดลับอาหารดีๆ ที่ให้แคลอรี่เพียงพอ แกยังชอบลาซานญ่า อาหารอิตาเลียนที่ให้โคตรอภิมหาพลังงานแบบล้นๆ แต่มันอร่อย มันคือแป้งกับชีส เนื้อวัว และซอส เรียงเรียงทับๆกันแล้วเอาไปอบ สูตรของบ้านฮาแลนด์ยังใส่ตับใส่หัวใจ เพิ่มพลังไปอีกด้วย จานนี้พ่อแกชอบทำให้กินก่อนเกมสำคัญ กินที่วิ่งเป็นรถบรรทุกเบรกแตกเลย มันดูแปลก เพราะปกติของพวกนี้ คนรักกีฬาเขาไม่ค่อยกินกัน มันให้แคลเยอะไป มันอาจจะทำให้ร่างกายยุ่ยฉุ แต่ฮาแลนด์ยังไม่เป็น แกกินแล้วแกดีดแกคึก แกกินที่ยังกับม้ายังกับหมี ส่วนในเวลาซ้อมฮาแลนด์จะปั่นสมูทตี้ไปกินเพิ่มพลังระหว่างวัน ไอตัวนี้จะเอานมผักคะน้าและผักโขมมาปั่นรวมกัน นี่ไม่ใช่นมกล่อง มันคือนมจากเต้าสดๆ ที่พ่อแกเลี้ยงไว้ในฟาร์ม ดื่มดีได้ประโยชน์มีหน้า ร่างกายแกถึงใหญ่โต
ผมมองว่านี่เป็นกุญแจสำคัญในการเพิ่มสมรรถนะ แม้จะเพียงแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ก็ตาม
ไอ้พวกเครื่องในเนี่ยกินแบบฮาแลนด์มันก็กินได้นะ เพราะแกเผาพลังงานออกเยอะ ถ้ากินกับเหล้าขาวกับแจ่วขมนี่ต้องระวังนะ เพราะมันจวดเด้อพี่น้อง